ด่วนด่วนมาแล้วเลขลับงวดที่แล้วมาตรงๆสี่หนึ่งเจ็ดฝ่าวมาเบิงฝ่าวมาจดเอาเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะแอดมินรวบรวมมาให้ทั้งหมดก็มีทั้งหมด เจ็ดสำนักด้วยกันเนาะจ้ะ เริ่มต้นกันที่แนวทางของเจ้ฟองเบียร์แนวทางอาจารย์เต้ยแนวทางอาจารย์ณราต่อโดยแนวทางน้องเพชรกล้าต่อโดยแนวทางของอาจารย์ไม้เอกต่อโดยแนวทางของแม่น้ำหนึ่ง แล้วก็แนวทางลับเฉพาะสายทหารตกท้ายด้วยแนวทางของเลขลับเนาะพี่น้อง ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันแล้วจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้อง เริ่มต้นกันที่แนวทางของเจ้ฟองเบียร์กันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพิ่นก็ให้ฟันไปที่เก้าเนาะจ้ะสามตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้ แปดหนึ่งเก้าจ้ะ ต่อด้วยตัวรองก็มีเก้าสี่เก้าหก เก้าเจ็ดเม็ดเดียวสองตัวให้เก้าหนึ่งสามตัวเม็ดเดียว แปดหนึ่งเก้าจ้าแนวทางของเจ้ฟองเบียร์เด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็เลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ อาจารย์เต้ยเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางเลขซองลับเนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาสิบหกกุมภาพันธ์เพิ่นก็ให้เขาฟันที่หลักเจ็ดเนาะจ้ะฟันเจ็ด แล้วก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างน่ะก็คือแปดศูนย์เนาะพี่น้องเพิ่นให้มาชุดสามตัวสามแปดศูนย์ก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวแปดศูนย์ตัวฟันเจ็ดจ้า เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเลยพี่น้องซึ่ง ก็ได้แนวทางมาแล้วจ้ะงวดนี้เพิ่นฟันให้ไปที่หลักเก้าเนาะจ้ะฟันเก้า ชุดสองตัวก็คือหาเก้าเนาะจ้ะซึ่งเป็นตัวเปิดตัวเปิดของเพิ่นก็คือหาเก้าจ้ะต่อด้วยเก้าสี่ ต่อด้วยเลขมัดเดียวเพิ่นให้แปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อมัดเดียวแปดเก้าต่อด้วยชุดสามตัวหกแปดห้าจ้าแนวทางเลขซองลับอาจารย์เต้ยแคปไปเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์นรากิจกันต่อเลยจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งอาจารย์นรากิจเพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลักหาเด้อพี่น้องเด้อเด่นหาเนาะจ้ะ สามตัวไม่เดียวเพิ่นให้ หาสองสามจ้าต่อโดยแนวทางสองตัวบนหนึ่งหกห้าสองหนึ่งห้าและเก้าเก้าเน้นให้บนวงให้เน้นๆนั่นก็คือหกศูนย์ตัวร่องหนึ่งหาได้อพี่น้องเด้อตัวร่องหนึ่งหาหาสองแล้วก็เก้าเก้าจ้ะ ต่อด้วยแนวทางสองตัวล่างเพิ่นให้ไปที่ศูนย์ห้าเก้าสามห้าห้า และแปดเก้าจ้ะวงให้เน้นๆห้าห้าตัวร่องแปดเก้าเด้อพี่น้อง ต่อด้วยแนวทางชุดสามตัวก็มีสามสองห้าแปดหนึ่งห้า ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าแปดเก้าเก้าและ ศูนย์ห้าห้าจ้ะวงให้เน้นศูนย์ห้าห้าเด้อพี่น้องเด้อวงเน้นให้ศูนย์ห้าห้าต่อด้วยตัวร่องก็มีเพื่อสิมาเนาะจ้ะนั่นก็คือสามสองห้า กับเจ็ดแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์นรากิจแค่ไปเบิงโจดไปเบิงกันเด้อพี่น้อง มาเบิงต่อกันที่แนวทางของ แนวทางของ น้องเพชรกล้าเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกน้องเพชรกล้าเพิ่นก็ได้ให้ศูนย์สี่เนาะจ้ะศูนย์สี่เนี่ยก็คือเลขปิงปองที่จับได้เนาะจ้ะ พี่ดีเพิ่นจับหมุนปิงปองได้เลขศูนย์สี่ แล้วก็คุณท่อฝันเพิ่นก็ตีความให้ ก็ได้แก่ตัวเลขหกสี่เก้าสี่หกศูนย์เก้าศูนย์หกห้าเก้าห้าแปดแปดสามแปดเจ็ดสามและสองแปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทาง น้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคเนาะจ้ะซึ่งคุณท่อฝันเพิ่นก็ได้ตีความให้แบบมุนอุยปุยเลยพี่น้องซับให้แบบละเอียดยิบเลยจ้าอย่าลืมโตเด่นเด้อพี่น้องเด้อศูนย์สี่สี่ศูนย์คุณทอฝันเพิ่นตีความให้แล้วก็เอามาเก็บไว้พินิจพิจารณากันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขกันเนาะจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็เลยจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์ใหม่เอก เลขนาคาแปดเก้าเนาะพี่น้อง ซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่นก็ให้เขาเลขท้ายสองตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือแปดศูนย์ให้เขาฟันหลักแปดเนาะพี่น้องแล้วก็สองตัวท้ายแปดศูนย์ตรงๆเลย ซึ่งอาจารย์มาเอกเพิ่นก็ให้แนวทางมาเขามาแล้วหลายงวดติดเนาะจ้ะตั้งแต่ปีใหม่มาก็ให้เขาตลอดเลยบ่ทันได้หลุดเนาะจ้ะเฮาก็มาปังต่อกับแนวทางของเพิ่นเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นรูดไปที่เจ็ดกับศูนย์เด้อพี่น้องเด้อรูดเจ็ดกับศูนย์ฟันให้เจ็ดจ้า ชุดสองตัวที่ให้มากก็คือเจ็ดสองเจ็ดแปดสองศูนย์ศูนย์สี่มัดเดียวเพิ่นให้ ศูนย์เก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยโต๊ะอัดหนักก็คือเจ็ดเก้าศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดจ้า ต่อด้วยเลขวันเกิดของเพิ่นเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นก็เกิดวันที่สิบเก้ามีนาคมอายุสามสิบสอง ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางเลขธูปเนาะจ้ะเป็นเลขธูปบวงสรวง ซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์หมายเอกเช่นเดียวกันเนาะจ้ะเลขธูปบวงสรวงปู่อือลือเนาะจ้ะงวดประจำที่หนึ่งมีนาคม ซึ่งก็คือเก้าศูนย์สี่เด้อพี่น้องเด้อเก้าศูนย์สี่ตัดเลนเก้าศูนย์เก้าสี่และศูนย์สี่เด้อพี่น้องเด้อแนวทางเลขธูปของอาจารย์หมายเอกตามต่อกันเลยพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแม่น้ำหนึ่งเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเพิ่นก็ได้ให้หกเจ็ด เจ็ดเก้า สี่สองและหนึ่งหกจ้าหกเจ็ด เจ็ดเก้า สี่สองและหนึ่งหกแนวทางแม่น้ำหนึ่งไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปก็เลยจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดมินเองนะพี่น้องแนวทางเลขลับเนาะจ้าซึ่งงวดที่ผ่านมา สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก แอดมินก็ได้มาตรงๆเลยนั่นก็คือ สี่หนึ่งเจ็ด พี่น้องและงวดนี้แอดมินก็ได้มาแล้วเนาะจ้ะหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อแอดมินเอามาแบ่งปันให้พี่น้องเนาะจ้ะหามีดวงมีบุญสัมพันธ์กันนะพี่น้องเนาะลองตามกันเบิ่งนะพี่น้องแอดมินก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขมันสิออกอีหยังแต่ว่างวดที่ผ่านมามันเข้าแอดมินก็เลยเอามาแบ่งปันพี่น้องเนาะจ้ะตามนี้เด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของเลขลับเลขลับเฉพาะสายทหารเนาะจ้ะแนวทางลับเฉพาะสายทหารงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกชุดสามโตที่เพิ่นให้มาก็คือแปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดหกและแปดเจ็ดสามจ้ะต่อด้วยชุดสองโตศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดเลขลับจากในวังก็คือศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อเลขลับในวังศูนย์ห้าแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของเจฟองเบียร์อาจารย์เตยน้องเพชรกล้าแนวทางของอาจารย์นรากฤษอาจารย์ไม้เอกแม่น้ำหนึ่งลับเฉพาะสายทหารหรือว่าแนวทางของแอดมินเนาะจ้ะช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์แอดมินอยากให้พี่น้องลองติดตามแนวทางของแอดมินเบิ่งเนาะจ้ะก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อพี่น้องเด้อหาหาให้โชคให้ลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของเจฟองเบียร์แนวทางอาจารย์เตยน้องเพชรกล้าอาจารย์นราอาจารย์มาเอกแม่น้ำหนึ่งแล้วก็แนวทางลับเฉพาะสายทหาร ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆรับทรัพย์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูง พี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า